สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มีชิ้นงานพระหล่อ เป็นพระพุทธชินราชนะครับ เป็นชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอน พิมพ์เข่าจมนะ พิมพ์เข่าจม เป็นพระที่เป็นพระแท้ดูง่ายอ่ะ พระแท้ดูง่ายนะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มาแนะนำให้ดูความสวยของพระ แต่มาแนะนำให้ดูการสังเกตรอยตกแบบในพระหล่อนะครับ วันนี้มาศึกษาเรื่องรอยตกแบบ รอยตกแบบคืออะไร รอยตกแบบคือรอยร้าวของดิน ของดินชั้นในสุดที่หุ้มหุ่นเทียน ก่อนจะมาเป็นองค์พระเนี่ยก็จะมีหุ่นเทียนเป็นรูปพระพุทธตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ ตามตัวอย่างนี้เลย แล้วก่อนที่จะพอกลวดมัดลวดเขาจะต้องพอกดินใน ทาน้ำขี้วัว ทาน้ำขี้วัวแล้วก็พอกดินในเข้าไปทีนี้ดินในเนี่ยบางทีมันเคลื่อนตัวเกิดรอยร้าว ทำให้ชิ้นงานมันร้าวตาม เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกรอยตกแบบ รอยตกแบบ หรือว่ารอยร้าวทำให้แบบภายในกระเทาะ จะได้ชิ้นงานเป็นเนื้อเกินเยอะ ชิ้นงานก็จะขาดความสวย ลักษณะอย่างนี้ทำภาษาช่างเรียกรอยตกแบบ ส่วนร่องกรวด ร่องกรวดพวกนี้เกิดจากเมล็ดกรวดเม็ดกรวดที่อยู่ เม็ดกรวดเม็ดทรายที่อยู่ที่ดินใน ที่พอกหุ่นเทียนนะครับ ส่วนรอยดำๆ ค้ำๆน้ำตาล ที่ติดอยู่ตามซอกชิ้นงาน พวกนี้คือรอยไหม้ของน้ำขี้วัวนะ น้ำรอยไหม้ของน้ำขี้วัว ส่วนคราบเหลืองๆเงาๆสะท้อน พวกนี้คือคำว่าน้ำทอง คำว่าน้ำทองในพระหล่อ น้ำทอง ถ้าสังเกตให้ดีจะเจอมุ้งมุ้งรอยมุ้ง ผมเรียกรอยมุ้ง จริงๆแล้วเป็นการหดตัวของโลหะที่เย็นตัวแบบโดยฉับพลันเหมือนมันช็อกอ่ะ อ่า มันช็อก ชิ้นงานหล่อส่วนใหญ่จะเป็นทองผสมนะ ทองผสม ทองผสมก็คือทองเหลืองนั่นแหละ ถ้าพระหล่อดูง่ายเนี่ย มันจะมีราย รายละเอียดตามที่แนะนำไปเนี่ย หลายๆอย่างนะครับ รวมถึงธรรมชาติด้วย ธรรมชาติของชิ้นงานก็คือออกไซด์ เช่น รอยเปิด รอยคราบเหงื่อ ใช่ไหมครับ ก็จะจับเป็นดวงดวง ตามซอกก็จะมีคราบดิน ดินในสิ่งสกปรก มีเม็ดเนื้อเกินอย่างเงี้ย เม็ดหูด มีเม็ดใหญ่บ้าง เล็กบ้างนะ คะเข้ากันไป คะเข้ากันไป พวกนี้คือธรรมชาติในพระหล่อ สาแม้กระทั่งรอยสาสีน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมครับ ที่จับอยู่ที่ชิ้นงานเนี่ย น้ำตาลน้ำตาลพวกเนี้ย คือออกไซด์ของทองเหลือง นะครับ ออกไซด์ของทองเหลือง คราบดิน คราบดินที่จับอยู่ตามซอก ขาวๆส้มๆเห็นไหมครับ อันนี้ก็ทำให้พระดูง่าย ทำให้พระหล่อเนี่ยดูง่าย ส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนจะ คาดเคลื่อนในการสังเกตพระหล่อยังงงอยู่เช่นรอยประกบข้าง พระหล่อเนี่ยที่มีพิมพ์หน้าพิมพ์หลังนะ มีรายละเอียดหน้าหลังส่วนใหญ่พระจะมีประกบข้างแต่ถ้าเกิดว่ามีพิมพ์หน้าพิมพ์เดียวบางทีเขาแกะบล็อกพิมพ์หิน แล้วใช้หยอดนะหรือปั้นหุ่นเทียน ติดช่อแต่หลังเรียบเก็บตะไบเหมือน เทรางเหมือนหลังค้อนอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ถ้าเป็นรายละเอียดสองหน้ายังไงพระต้องมีตะเข็บข้าง เราต้องจำหลักการ ช่อเทส่วนใหญ่จะอยู่ล่างวิธีการสังเกตช่อเทเนี่ย มันจะเหมือนมีรอยหัก รอยยุบตัวเห็นไหมครับแล้วก็มีเก็บงานตะไบ นี่คร่าวๆ ถ้าจำได้อย่างนี้ก็จะดูพระหล่อง่ายขึ้นแล้วดูเป็นแล้วนะดูเป็นแล้วแต่หลักต้องจำพิมพ์แม่นๆจำพิมพ์แม่นๆพระหล่อจะเล็กตัวเก๊จะเล็กนะเล็กกว่าตัวจริงโอเคครับ